เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆแล้วมาชมและเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Camry สองจุดสี่ Q ตัวท็อปเลยนะครับ ขายกันด่วนๆเพียง แปดหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเอง ราคาคุ้มๆครับ อดีตรถหรูราคาเป็นล้านครับ ตัวท็อปด้วย เบาะปรับไฟฟ้า ภายในสภาพดีสมบูรณ์ เบาะฟูๆเลยครับ ไม่ยุบไม่แฟบ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ตัดลายไม้สวยหรู มีแอร์ตอนหลังด้วยครับ เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันแน่นอน แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดครับ เกียร์ออโต้ มีแอร์แบ็กครับพวงมาลัยมีแอร์แบ็ก multifunction ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สีสันภายนอกเงางามครับ เดิมๆบางๆตัวท็อปครับ ไมล์สามสีมีม่านหลัง เซ็นเซอร์ถอย สี่ จุดครับ ไม่แก๊สครับน้ำมันล้วนๆรถเดิมๆสดๆครับไว้ใช้กันอีกยาวๆห้องเครื่องสวยสะอาดคันหน้าเรียบเดิมไม่มีรอยชนหนัก ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ นัดดูรถนัดทดลองขับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ